ชวนคนหน่อย
มาดูไลฟ์กันเลยนะครับ CCOO plus Pantone สวาย
แต่เราคุยกันใช่ไหม มาดูเราไลฟ์กันนะคะ
ซื้อเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่
คืองี้ต้องบอกก่อนว่าช่องทางในการซื้อของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ช่องทางแรกเลยก้อยพูดดังขึ้นเขาบอกให้ก้อยพูดดังขึ้น
พูดดังขึ้น
ทุกคนได้ยินเสียงก้อยไหมได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไม่ก็บอกว่าสมมุติว่าใครอยากซื้ออะไรช่องทางเขามีทั้งหมด3ช่องทางช่องทางแรกเข้าไปที่เว็บไซต์เขาคือ www.coo.com นี่ช่องทางแรกหรือ add ไลน์ คือ @cc
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเป็นแบบว่าลูกค้าประจำสาขาไหนอยู่แล้วก็แชทไลน์ไปเลยแชทไลน์ไปบอกได้เลย
นะครับก็สะดวกสาขาไหนนะครับก็ทักแชทไปได้เลยทุกสาขาที่เราสะดวกนะครับแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ถูกต้อง
โปรโมชั่นใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ซื้อสินค้าคอลเลกชันพิเศษ
ถูกต้อง
CCOO plus Pantone
อ่าฮะ
ครบ 3,500 บาท
ครับผม
รับฟรีนะครับหมอนรองคอมูลค่า 1,090 บาท
ถูกต้อง
เดี๋ยวโชว์ดูหมอนรองคอสวยมาก
หมอนน่ารักมากมีทั้งหมด5สี
นี่นี่
มี5สีอุ้ย
นี่มี 5 สี
โอ๊ยใส่โอ๊ย โอ๊ย
นี่นะครับนี่นะครับ
อุ้ยนิ่มมาก
อันนี้คือสำหรับพิเศษนะที่ซื้อคอลเลกชันพิเศษ CCOO plus Pantone อ่ะเดี๋ยวใส่ดิอ่ะก้อยใส่อ่ะน้องก้อยชอบ สีอะไร
หนูให้เดารู้จักหนูมากโท5สีนี้หนูชอบสีไหนที่สุด
สี เจเรเนียม แดงเจเรเนียม ถูกไหม ถูกไหมครับ แน่นอนผิดแน่นอน ผิดแน่นอน
ไม่มันน่ารักทุกสีแต่จริงๆกับสีเนี้ยจี๊ดจ๊าดที่สุดแต่เราใช่ชอบสีนี้น่ารัก
นี่ มี5สีนะครับ
5สี
ใครที่ซื้อนะครับ CCOO plus Pantone ซึ่งเป็นที่เขาเปิดตัวนะครบ
ถูกต้อง ใช่
3,500 บาทนะครับจะแถมฟรีนะครับหมอนรองคอมูลค่า
อันนี้ไปเลย
1,090 บาทแต่ว่าถ้าเกิดซื้อสินค้า
ซื้อสินค้าถูกต้อง
ครบ 1,500 บาทนะครับส่งฟรีทุกออเดอร์
ใช่
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายน
ใช่แล้วนะคะน่ารักมากๆนะคะขออนุญาต
อยากได้ของแจกแล้วค่ะเดี๋ยวแจกเลยวันนี้มีแจกครับมีแจกเลยแต่ว่า add ไลน์ลูกค้าไปก่อน
add ไลน์นะช่องทางย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะอันแรกนะคะเข้า
นะครับ
www.ccoo.com นะคะช่องทางที่2นะคะทางไลน์นะคะ @ccoo pop up หรือว่าทักไปแบบว่าแต่ละสาขาได้เลยถ้าคุณเป็นลูกค้าประจำนะจ๊ะ นั่นแหละนี่คือนะคะ
โอเคหรือว่า มีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาถามได้
ถูกต้องถูกต้อง
อยากรู้อะไรก็ถามได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยคือจริงๆแล้วเนี่ย
แอดมินจำตอบ ถูกต้อง
CCOO เนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะ ที่คนเขาจะแบบรอดูว่าแต่ละปีเนี่ย CCOO จะมาร่วมงานกับใคร
collab กับใคร
หรือมา collab กับใคร
ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเพราะว่า CCOO นะครับเขามีการ collab กับแบบิ
เออ
กซึ่งผมเนี่ยก็เป็นลูกค้าซื้อไปแล้วด้วย
เออ
ตัวหนึ่งแบบิกขายต่ออ่ะใครอยากได้
ถูก
ไม่ขายไม่ขายตอนนั้นลูกค้า
ไม่แต่ว่าเขาไป
ไม่ขาย
collab กับแบบว่าสินค้าขึ้นชื่อ
ใช่
ใช่แล้วแบบบิกน่ารักมาก
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นแบบิกที่ดังมากนะครับแต่ว่าปีนี้ปรากฏการณ์ที่ทุกคนรอคอยคืออะไรคุณก้อย
Pantone คุณพี่รู้ไหมว่าคุณพี่ใครก่อนพี่นิกกี้รู้ไหม Pantone คือเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านสีนะ
คืออะไร อ๋อ
แล้วใน Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะเขาคือรายแรก ที่ CCWO ไป collab ด้วย
ใช่ไหมพี่ CCWO เนี่ยคือแบรนด์แรกแบรนด์แรกเลยที่มีโอกาสได้มา
ใช่
collab กับ
Pantone
Pantone แล้ว Pantone เนี่ยเขาก็รัก CCWO มากนะเขาทำสีพิเศษ
ถูกต้อง
สำหรับ CCWO
ถูกต้อง
แล้วก็สำหรับในเมืองไทยเสื้อผ้าแต่ละอย่างทุกสีเนี่ยจะมีเรื่องนะ
ถูกมีเรื่อง
มีเรื่องนะครับว่าสีนี้เนี่ยมาจากอะไรของประเทศไทย
ถูกต้องมีเรื่องราว
สีนี้ ถูกต้อง
คือปกติแบบไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่นทำแบบว่าเอาอย่างนี้คือสมมติก้อยทำหนังเขาก็จะเปิด Pantone ตลอด
ใช่ไหม
คือเขาเรียกว่า color of the year ทุกปีมันจะมีสีเรียก color of the year สีประจำปี Pantone จะเป็นคนออก
ครับผม
นั่นแหละค่ะ
ปีนี้ Color of the Year ในปีนี้ผู้หญิงสีอะไรผู้ชายสีอะไร
เอาเราพูดเลยไหม
อ่ะพูดเลย
เราพูดถึงลุคแรกด้วยเลยไหม
พูดเลยไหมพูดเลยไหมพี่พูดเลยไหม
พูดเลยไหมส่งมาขนาดนี้แล้ว
พูดเลยไหมแต่อันนี้
มานี่มานี่มานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่พูดอยู่เพราะอะไรรู้ไหม กูเปิดแล้วมือถือไม่ได้ ไม่รู้สคริปต์อะไรเลยเพราะเปิดมือถือไม่ได้แป๊บนึงให้ก้อยพาไปเปิดมือถือก่อนไปก้อยไปเปิดมือถือก่อน อ่ะ เปิดมือถือก่อนนะครับเพราะว่าดูสคริปต์ทางมือถือมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล
โอ้เค
วมาแล้วช่องทางไปแล
ช่องทางไป้แล้วไปทุกอย่างแล้วถูกต้องแล้ว
ว ไปทุกอย่างแล้ววันนี้เราจะมีนะครับนายแบบแล้วก็นางแบบที่เขาจะใส่ชุดเนี่ย CCWO plus Pantone มาโชว์ให้ดูด้วย
มีทั้งหมด5ลุคด้วยกันเดี๋ยวไล่กันไปทีละลุคเลย
ได้เลย มา ลุคแรกฮัลโหล
นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
Hi โอ้โห
โอ้ หุ่นดีเนาะ
โอ้โหคุณดีมากเลยให้แต่ละคนให้นายแบบแต่ละคนแนะนำตัวกับแฟนคลับก่อน
โอเค Can you introduce yourself?
Yes, of course. Hey, I'm Monica. I'm from Lithuania. It's in Europe.
โอเคโมนิก้า
โมนิก้า
ก้อย
That's Monica.
ก้อย
โมนิก้า My name is ก้อย
ก้อย
Nice to meet you.
Nice to meet you.
She superstar in Thailand superstar in Thailand โมนิก้า and you what your name brother
Hi, my name is Misha.
interview
Misa
Misha.
Misha
Where you from? Where you from?
I'm from Russia.
Russia.
Russia
Russia.
Russia.
Oh.
How old are you? How old are you?
I'm 22.
22.
22.
You guess me how old?
How old is he?
If you correct, I buy for you. I buy for you.
Oh.
Okay.
If you correct, I buy for you.
Yeah. Okay.
Okay, I think you're 20.
How old is he?
ฮะ
20.
20
20.
Okay, I buy for you.
โอเค I buy for you โอเค ให้เลย
20
ชอบคนอวย
30 31
31
31 <laughs>
31 อ๋อ it's okay
เออ
but look younger, right? Look younger.
Look younger
Yeah, of course.
Look younger อ่ะโอเคน้องก้อยบอกหน่อย
Look younger บอกหน่อยว่านี่คือลุคแรกของ CCWO นะคะ บอกเลยว่า Color of the Year ที่บอกไปของปี 2021 นี้คือสีเหลือง Illuminating และสีเทา Ultimate Grey
นี่
นี่ โดยดีไซน์ของเขานะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู Can you turn turn โอเค
Turn โอเค
turn โอเค
โอเค
เขาเนี่ยจะใส่Pantone chip ลงไปในแจ็คเก็ต นี่ข้างหน้าของเขาผู้หญิงจะเป็นเสื้อยืดแบบนี้
นี่สวยมากสวยมาก sorry sorry โอเค open
นี่เสื้อน่ารักมาก เสื้อ อ้าวเอ้ย hey you hey โอเค
<laughs> โอเค โอเค
โอเค
สวยมาก
เสื้อยืดน่ารักแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 สีด้วยกัน ตัวละ 790 บาท แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ คือมี 2 สี คือสีที่นางแบบใส่ คือสีขาวแบบนี้ เขาจะฝัง Pantone chip แบบนี้ เห็นไหม
แบบนี้โอ้สวยมากก็
เห็นไหมนี่นี่
เหมือนกับเสื้อแจ็คเก็ตของน้องก้อยนะคล้ายๆกันนะ
ถูกต้อง มีสองสีคือสีขาวกับสีนี้คือสีชมพูแบบนี้ สีนี้มีชื่อด้วยชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้มีสี
Papaya
Papaya Punch
Papaya Punch มีสองสีด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวแจ็คเก็ตเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,790 บาท เออนี่คือของผู้หญิง
แล้วเสื้อยืดล่ะเสื้อยืดผู้หญิงกี่บาท
790 บาท
อันนี้นะครับใครอยากสั่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแจ็คเก็ตผู้หญิงนะครับ 2,790 บาท
ถูกต้อง
นะครับข้างในเนี่ย790 บาท
ถูกต้อง
มาที่เพื่อนผมบ้างนี่ brother โชว์หน่อย
brother brother
brother โชว์หน่อย brother โชว์ใกล้ๆนี่เสื้อยืดนี่เสื้อยืดนะครับ brother how tall how tall
I'm 188.
188โอ้สูง 188นะ
โอ้ how tall how tall
how tall
how tall
Okay, 1 5.
โอ้ 178มึงต่อยกูป่ะ
<laughs> 7 8 1
178 78
78.
78 78 78เสื้อตัวนี้นะครับนี่จะเป็นสีเขาได้ประจำปีนี้ Pantone Ultimate Grey
เอ
แล้วคาดแบบสีขาวเงี้ย
อ
two-tone เงี้ย
ใช
สวยมากโอเคโชว์หน่อย
่ โช
โชว์หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลุคสบายๆที่ใส่แล้วแบบดูเท่
ใช่
ได้ทุกลุคเนี่ยต้องแบบกางเกงเนี่ยกางเกงจ็อกเกอร์
ใช่
กางเกงจ็อกเกอร์ซึ่งสีกางเกงเนี่ยมีสีด้วยนะ
เออ
สีกางเกงอันนี้สี
Night Shadow Blue
Night Shadow Blue
ใช่
สำหรับตอนนี้เนี่ยใครที่ดูอยู่บ้านนะครับแล้วก็ work from home อ่ะผมว่าควรจะซื้อไปใส่นะ
อ่ะ ใช่ มันสบาย
กางเกงแบบเนี้ยเพราะว่าใส่สบายหรือว่า
ถูกต้อง
เดินห้าง
ใช
ก็ใส่ได้หรือว่าไปทำงานอะไรเงี้ยก็ใส่ได้
่ ถูกต้อง แต่เขามีที่มานะ เขาบอกว่า Night Shadow Blue อ่ะ inspire มาจากข้าวสาร
ข้าวสารนะ
ถนนข้าวสาร Walking Street
เพราะอะไรถึงมาจากข้าวสาร
มันแบบค่ำคืนไง
อ๋อ
สีน้ำเงินเป็นสีค่ำคืนแบบนี้ ข้าวสารไปไหมสมัยก่อน
ข้าวสารเคยไปคือจริงๆแล้วข้าวสารเนี่ยเป็นถนนที่สนุกมากนะ
ใช
สนุก่มากแล้วก็เหมาะกับแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ยคือเมืองแห่งความสนุกสนาน
ถูกต้อง
กทมเนี่ยเมืองแห่งความสนุกสนานถ้าผับเปิดเมื่อไหร่สนุกสนานมาก
เออ เหรอจ้า
ไอ้จ้า
โอ้ Have you ever been to ข้าวสาร before?
No, what?
โอเค
ข้าวสาร you know ข้าวสาร
ข้าวสาร you know ข้าวสาร
ข้าวสารรถ
I don't know what's it.
อ๋อ you don't know you don't know
อ๋อ you ข้าวสาร you know ข้าวสาร รถ
I know I didn't.
อ๋อไม่
know ไหม
don't know too. Okay, it's okay.
How long you stay in Thailand?
Thailand.
How long?
I already stay here like around 1.5 months.
อ๋อแค่เดือนครึ่งเพิ่งมาเขาเพิ่งมาเขาก็เลยยังไม่รู้
อ๋อเพิ่งมา เดือนครึ่งเดือนครึ่งโอเคใครที่อยากใส่เสื้อยืด
โอเค
เหมือนเพื่อนผมเนี่ยนะครับ
ผู้ชายเท่าไหร่คะ
ผู้ชายนี่นะครับ ราคา 890 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็กางเกงแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์แบบจ็อกเกอร์
ถูกต้อง
ตัวนี้นะครับ 1,890 บาท
ถูกต้อง
ช่องทางในการสั่งนะครับ มี
สามช่องทางนะคะ อันแรกเลยก็คือเข้าที่เว็บไซต์นะคะ www.ccwo.com นะคะ
อ๋อ
มีไลน์นะคะ ก็คือ add ไป ccwo pop up นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าประจำของสาขาไหนก็ทักแชทไปได้เลย
โอเค thank you
Thank you.
thank you
แต่ตะกี้พูดไปบอกแล้วว่าเสื้อยืดอย่างเงี้ยมีทั้งหมด 8 สี
อ๋อ
เราเอาเสื้อยืดมาดูหน่อยไหม
โชว์หน่อยครับ ขอโชว์หน่อย
เสื้อยืดเสื้อยืดน่ารักน่ารัก
ยืด
เสื้อยืดน่ารักน่ารักนะคะ
แปดสีนะครับมา
มีสีอะไรบ้าง ข้อดีของ Pantone อ่ะ คือเขามีชื่อสีหมดเลยนะ
คือมันไม่ใช่แบบว่าสีเหลืองเฉยๆหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่
Yellow ไม่ใช่ถูกต้อง
อย่างเช่นสีแรกที่
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
อะไรอะ
เสื้อผ้าที่รัก
CCOO
นี่
เย้
นี่
อะไรอะ
ดีมาก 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 ดีมาก
โอเค
นี่เสื้อตัวนี้นะครับเสื้อผ้าผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายมี7สีนะพี่นะ
ผู้ชายมี7สีแต่ผู้หญิงมี8สี
7 สี เดี๋ยวโชว์ของผู้ชายก่อนอันนี้
โอเค
นี่
สีที่บอกเลยว่าเป็นสี color of the year คือ illuminating คือเหลืองแบบนี้
Illuminating อันนี้นะครับ
สีนี้นะคะ illuminating นะคะ
แล้วก็มีนี่แดง
ตัวต่อไปนะคะ สีนี้คือสี
Pantone Geranium
ถูกต้อง เป็นแดงเจอราเนียมนะคะ
สีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินอันนี้นะครับ
ครับผม
Classic Blue
Classic Blue
FC ชอบสีไหน คอมเมนต์มาชอบสีไหน
ชอบสีไหนบอกมานะคะ เดี๋ยวเราจะแจกของด้วยนะอย่าลืม
คอมเมนต์มา นี่มีคนชมคุณนะ หัวไวมากนี่ FC ชมคุณนะชมคุณนะ
โอ้ยตายแล้ว สีนี้อะไรคะ
สีนี้คือ Foliage Green Foliage Green ถูกไหมพี่
Green Forest green ค่ะ
ถูกนะครับอันนี้ Night Shadow Blue
Night Shadow ก็คือสีกางเกงเขาเมื่อกี้ สีที่inspire มาจากข้าวสารนะคะ นี่ Night Shadow Blue และอีกสีหนึ่งคือ
อันนี้คือ Golden Brown
Golden Brown สีเดียวกับนี้
ซึ่ง
นี่
แต่ละสีเนี่ยก็จะมีที่มานะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าสี Golden Brown เนี่ย
ทำไม
มาจากอะไร
อะไร
เดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุกสีที่Pantone เขามา plus กับ CCOO เนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบเกี่ยวกับประเทศไทย
ถูกต้อง
ว่าที่มาของสีนี้เนี่ยมาจากภูมิภาคไหน
ถูกต้องแบบไหน
มาจากส่วนไหนมาจากตึกนู้นตึกนี้ มาจากวัด มาจากน้ำทะเล อะไรเงี้ยอยากรู้อะไรอ๋อมีคนชอบสีน้ำเงิน
ส่วนใหญ่จะเป็นสวยทุกสีเนี่ยเห็นไหม
เอางี้ เอางี้
อะไรอะไร
แจกเลย ผมแจก FC ก่อนเลยใครตอบถูกคนแรก
โอเคพูด โอเค
พี่ผมขอสีน้ำเงินหน่อยได้ไหมครับ คนเยอะ คนชอบเยอะ
ใช่
ผมแจกเลย ผมแจกเลย นี่นะครับผมแจกก่อนเลยนะครับตัวนี้ชอบแจก
เออเก่งมาก
ให้ทายมาว่า Classic Blue สี Classic Blue
ทำไม
เขาเอาสีนี้มาจากอะไร
เฮ้ยนี่คือเดาเลยเหรอ
เดาสิเดามาก่อนคอมเมนต์มาก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวจะค่อยๆเขาเรียกว่าเฉลยไปทีละนิด
ทุกคนมันเป็นทุกอย่างในประเทศไทยลองเสนอมามันอาจจะเป็นอะไรสักอย่าง
Classic Blue มาจากอะไร
เออใครที่ใกล้เคียงที่สุดนะ
เดี๋ยวตอบถูกเลยเดี๋ยวผมก็เฉลย
โต๊ะโอเคโอเค
ผมแจกเลยนะครับเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้าน
โอเค
มาจากทะเล ทะเลถูกไหมยังนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันยังไม่ใช่ทะเลนะ
ทัตติบูเป็นอะไรเป็นอะไร
ทะเลยังไม่ใช่จากข้าวสารข้าวสารไม่ใช่เพราะว่าข้าวสารเนี่ยมันคือสีกางเกง
เออ คือไนท์ใช่คือสีน้ำเงินที่เข้มกว่านี้นะคะ
คือสี Night Shadow เห็นไหม
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย มีคนถูกอะ เฮ้ยเก่งอะ
เฮ้ยตอบถูกเหรอ
คุณทักษิณัท
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
คุณทักษิณัทบอกรถตุ๊กตุ๊ก
ถูกต้อง
รถตุ๊กตุ๊กถูกใช่ไหมพี่
ใช่
ถูกนะเอาถูกคุณทักษิณัทผมแจกให้คุณ
เอาไปเล ย
เอาไปเลย
คุณทัศนีต้องทักมานะแคปไว้นะแคป
แคปไว้แคป
แล้วทักมานะคะ
แล้วทักมาแคป
เราจัดการส่งให้นะคะ
โอเคอันนี้นิกกี้กับก้อยซื้อให้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวแจ้งหน้าอกเขานะว่าอกอะไรเนี่ยมีท้องฟ้าไม่ใช่
เออส่งมา โอ้เก่งมากรถตุกๆนะนี่คือคำตอบนะ
เดี๋ยวเรามีแจกกันเรื่อยๆวันนี้เราแจก2ตัวน้อยไปละเพราะว่าคนเริ่มสนุกแล้ว
เออ ได้ก็เดี๋ยวตามต่อไปของก้อย
ตัวต่อไปเดี๋ยวก้อยแจก
โอเค
ผมแจกไปแล้วโอเคนี่เดี๋ยวผมแจกให้ขอบคุณครับ
นี่คือแค่ลุคแรกไปนะคะย้ำราคาอีกทีนะคะเสื้อยืดแบบที่ผู้หญิงใส่ตะกี้นะคะตัว790นะแต่แจ็คเก็ตมี2สีนะคะอยู่ที่ 2,790 ผู้ชาย
แล้วก็เสื้อยืดผู้ชายนะครับก็890 บาทนะครับแล้วก็กางเกงเมื่อกี้จ็อกเกอ
ครับ
ร์ที่ใส่แบบสบายแล้วก็ดูเท่ด้วยนะครับ 1,890 บาท
90 บาทถูกต้องครับ
นะครับเอาตอนนี้ใครดูแชร์ก่อนแชร์ก่อน
แชร์ไปแชร์ไปใช่แล้ว
ขอถึงพันหน่อยขอถึงพันหน่อย
เออขอถึงพันหน่อย
ขอถึงพันหน่อย นี่คุณคิมผู้ให้บอกว่าผมรักพี่ก้อยพี่นิกกี้อย่าด่านะนี่คุณคิม
ขอบคุณค่ะคุณคิมผู้ให้เขาเป็นผู้ให้จริงๆสีเสื้อมาห้อมอ๋อ
คุณคิม ทำไมรู้ว่าเมื่อกี้ว่าสีตุ๊กตุ๊กอ่ะ
เออจริง
เก่งจังเลยอ่ะทำไมรู้หรือว่าเป็นทีมงาน CCWO
ไม่น่าแต่ว่าปีตุ๊กตุ๊กของเราสีน้ำเงินมันชัดนะมันเป็นน้ำเงินที่ชัดเจน
ไม่ใช่นะ น้ำเงินจริงๆชัดเจน ชัดเจนอ่ะ
อ่ะนี่คือลุคแรก
มาลุกต่อไปลุกต่อไป
ลุคแรก มากันที่ลุคที่สองฮัลโหลอุ้ยดีน่ารักน่ารั
ฮัลโหล Hi welcome welcome back welcome back
ก มีคนบอกว่าคราวที่แล้วตอนพี่มาไลฟ์คนเดียวเนี่ยพี่นี่เล่นหัวไหล่ตูดกับผู้หญิงตลอดนี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ใช่ ไอ้ทักครั้งแล้ว
อะไรอะไรอะไร
สอนเขา
สอนยังไง
ว่าหัวคืออะไรหัวไหล่ตูดเนี่ยลองไหมลองไหม
ลองหน่อยลองหน่อย
เอ๊ะโอเค you เล่น play a joke with me โอเค when I say หัว
โอเค หัว
หัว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  mean head head
เฮด
head head หัวwhen I say head เฮ้ยหัว หัว นี่จับหัว ไหล่ ไหล่ mean shoulder ไหล่ mean shoulder หัวหัว
หัว head
หัวหัวไหล่
ไหล่ shoulder
ไหล่
yes โอเค
เดี๋ยวมึงเขาเล่นข้อหน้าดีกว่า
งงยากไปหน่อย
แยกไปหน่อย
อ่ะ มาลุคสองกันดีกว่า ลุคสองของตัวนี้นะคะ เป็น hoodie hoodie อ้าวสนิทกันจะแล้ว
เพื่อนกันเพื่อนกัน
hoodie ตัวนี้นะคะ เป็น hoodie สีแดงสีเจอเนียมอย่างที่เห็นนี้เลย แล้วแนวทางของเขานะคะ จะเป็นแบบสปอร์ต เป็นแบบสปอร์ตซึ่ง hoodie dress ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเนี่ย น่ารักมาก
เท่าไหร่ครับ
2,090 บาทเท่านั้น
โอ้โห
1,090 บาทเท่านั้น
แล้วจริงๆอยากเห็นเขาใส่แบบเอา hood คลุมได้ไหม hood คลุม
ดีไซน์ของตัวนี้คือจะมี Pantone chip มาอยู่ข้างหน้า ไอ้แจ็คเก็ตตะเกียบ Pantone chip อยู่ข้างหลัง แต่นี่
อ๋อ
Pantone chip อยู่ข้างหน้าเลย และที่สำคัญคือมี hood Can you wear hood for me? โอเค
หนูน้อยหมวกแดงหน่อยสิ
เออ ตรงนี้
โอ้นี่น่ารักน่ารักโชว์หน่อยโชว์หน่อย
like this มี CC double O อยู่ข้างบนด้วยแบบนี้นะคะ
นี่อันนี้
คือมี detail ทั้งหมดนะคะ สีน่ารักมาก
มีกี่สีจ้านี่กี่สี
นี่ มีทั้งหมดกี่สีแป๊บนึงนะคะ
สีมีสีตรงนี้อีก
มีทั้งหมดอ๋อนี่เอามาเลยอ๋อ can you
โชว์หน่อยโชว์หน่อย Can you show camera โอเคโชว์ camera
มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ นี่คะมีเจอราเนียมนะคะ
มีเขาบอกว่าชุดผู้หญิงเท่มาก โอเค
น่ารักมากนะคะ hoodie นะคะมีเจอราเนียมนะคะ มีสี Papaya Punch
อันนี้นี่แบบนี้
Papaya Punch นะคะ
นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง hoodie dress ตัวนี้
นี่ดิสี
2,090 บาท
สามสีนะ มี Papaya Punch คือสีเนี่ยแบบเดียวกันนะ มีเจอราเนียมนะคะ แล้วก็มีสี Classic Blue นะจ๊ะสามสีด้วยกันนะคะ เป็น hoodie น่ารักมากๆ
โอเค thank you sister
thank you
you show หน่อยนี่เพื่อนผมมา
ผู้ชาย
หน่อยนะครับนี่มาในเสื้อยืดนะครับ
เอ อ
แล้วก็มีกระเป๋าคาดอกนะครับ อันนี้กระเป๋าคาดอกได้เท่มากนะ
น่ารัก
เขามีสีด้วยนะครับ สีนี่
Pantone
สีเนี่ยของ Pantone เนี่ย
อ่านว่า
Meteorifa
Meteorite
Meteorite
โอเค
สี Meteorite
เออ
สีดำแล้วก็จะมีแบบ
สีดำ
ความเจ๋งก็คือนี่
เออ
จะมีตราของแบบ Pantone อะอยู่ตรงกลางกระเป๋าคาดอกอะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ดูเท่ดูแพงมากนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาไม่แพงนะ ถ้า FC อยากซื้อนะครับ
อ่า
พิเศษเลยผมให้เลยอะ1,590 บาท
เออ นี่สิ
ผมให้ผมคิดราคาให้เลย แล้วพี่เนี่ยผมขอได้ไหมราคานี้
เออ
1,590 บาท
เออ
ให้ FC มาเลย
เออ
ถ้าอยากซื้อนะครับ โอเคซื้อ
อันนี้คือกระเป๋า
กระเป๋า
แล้วเสื้อของเขาคือสีที่คุณให้ทายตะกี้
ก็คือสีเมื่อกี้ที่บอกว่ามาจากรถตุ๊กๆในประเทศไทยนี่สีคัด
ถูกต้องเดี๋ยวชื่อสี โอเค thank you
โอเคโอเค thank you thank you
โอเค เออนั่นก็คือสี
สี classic blue
ถูกต้อง
นะครับก็โอเคโชว์หน่อย โอเค turn หน่อย
เอ
turn
อ
นะครับ ข้างหลังก็จะแบบว่าเรียบเรียบ
เออ
เรียบเรียบเท่ๆ
อันนี้คือเสื้อ มีกระเป๋า แล้วมีกางเกง
นี่กางเกง
กางเกงเป็นกางเกงแบบ skinny ด้วยนะคะ
โอ้กางเกงก็เท่นะ
ใช่ เป็นกางเกงแบบ skinny นะคะ คือใส่ให้แบบเหมาะกันไปเหมาะเจาะ
โชว์ six pack นะแม่โชว์ six pack โชว์ไหม Can you show six pack อ๋อไม่ได้ไม่ได้พี่ขอโทษไม่ได้
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค
แต่หุ่นเขาดีมากใส่แล้วสวย
คุณเออคุณดีจังเลยอะ
ดีคนนี้ก็หุ่นดี จะเป็นแบบน่ารักหยุมหยุม
เออ
อันนี้แบบ
She told you good body
Okay, thank you. You too.
have muscle have muscle สวยไหมสวยไหม
You too, you too. Beautiful.
สวยไหม
สวยสวย
She cute cute or beautiful cute or beautiful
Both. Cute and
both both
beautiful. <laughs>
both both นะ both นะ
Handsome. Is he handsome?
Of course.
Of course.
Which one? Which one handsome? Which one?
ไม่ใช่
อยากรู้
Who?
ฮะ
You both look good.
You both look good. You both look good.
You both look good. เออ คนละทางคนละทาง
อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสื้อยืดผู้ชายนี่
ครับ
890 บาทนะครับ
เอ
แล้วก็กระเป๋าคาดผู้ชายเมื่อกี้ผมขอให้แล้ว
อ ครับ
1,590 บาท
ถูกต้อง
นะครับ ส่วนเสื้อยืดในคอลเลกชันนี้เนี่ยมีหลายสีนะ
ครับถูกต้อง
มีหลายสีนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เดี๋ยวเอาสีมาให้ดู แต่เดี๋ยวระหว่างเอาสีนะคะ ตัวนี้นะคะ hoodie ย้ำราคาอีกทีนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,090 บาทนะจ๊ะ โอเค
นะครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาให้ดูแต่ละสีกัน thank you
โอเค thank you change dress
ดู รุ่นนี้มีสีอะไรบ้าง รุ่นนี้มีสีอะไรบ้าง
อันนี้นะครับก็เป็นสีที่น้องก้อยบอกว่าเป็นสีประจำปีนี้
ครับ ถูกต้องมีนะคะมี
นะครับ
illuminating นะคะ
ดูนะครับดู
ตามนั้นนะคะ มา
นี่นะครับโอ
นี่คือสี of the year ของปี 2021 นะ เหลือง illuminating นะ
แล้วก็นี้คือ
นะคะ geranium นะจ๊ะ มี geranium อู้อู้โอเคครับ
จริงผมชอบสีเขียวมากนะสีเขียวสวยสีเขียวเหนียวซับนะ
foliage green
ปีนี้เขียวมานะจริงๆแล้วอ่ะ
เขียวเหนียวซับใช่ใช่ใช่
จริงๆแจกอีกพี่ท้าก้อยแจกมา
ก้อยแจก ก้อยแจกเอง
ก้อยแจกอีก
foliage green
ก้อยแจกอีกมาเลยก้อยแจกอีก
ตะกี้คำถามคืออะไรดีคำถามช่วยคิดหน่อย
เมื่อกี้คำถามเนี่ยคือสีนะเมื่อกี้สีน้ำเงินมาจากอะไร
เออใช่
ใช่ไหมอันสีเขียวมีไหมที่มาพี่รู้ไหมคะพี่รู้ที่มาไหมคะ
มีแต่ว่าเออ
พี่รู้ไหมคะพี่รู้หรือเปล่าคะ พี่รู้นะคะโอเคพี่รู้โอเคค่ะพี่รู้
foliage โอเค ทุกคนลองเดากันมาว่าสีเนี้ย foliage green เนี่ย
เขียวเหนียวซับ
คิดว่าที่มามาจากอะไรตะกี้คือน้ำเงินเป็นตุ๊กตุ๊กลองเดากันมา ไม่ได้ยาก
ในประเทศไทยเนี่ยมีอะไร อ่ะ
เขียวได้ถึงอะไรบ้าง
ใครที่พิมพ์มาคนแรกนะครับเดี๋ยวก้อยแจกเลยนะครับ
ก็แจกเลยนะ อันนี้นะ foliage green นะพิมพ์ไซส์มานะ ไม่ว่าหญิงหรือชายใส่ได้หมดนะ น่ารักนะ
มานะครับโอเคสีนี้นะครับ
ครับผม
Foliage Green นะครับ
เออ
สีเขียววันนี้มาจากอะไร
ทีละคนบอกเขียวสวยมากนะ
ที่มา
ต้นไม้ เฮ้ย
ต้นไม้เกือบถูก
เกือบ ลง detail หน่อยว่าต้นอะไร
มีต้นแล้วมีอะไร
ตึงตึงตึง
ลำต้นแล้วพอสูงมามีอะไร
แรก ตึง
ราก
ตึงตึงตึง
ก็ถูกต้องแต่ยังไม่ใช่ มามีอะไรใบไม้
เฮ้ย ก็ยังไม่ได้
ใบไม้ถูกแต่ใบอะไร
ใบอะไร ใบอะไร
ใบอะไรคอมเมนต์มาคนแรก
ถ้าถูกได้เลยนะ
ใบอะไรแชร์ด้วย
foliage green นะตื่นเต้นนะ
แต่ผมขออนุญาตนะตอนที่จะส่งของให้เนี่ยเดี๋ยวจะดูนะว่าแชร์ไหมนะ
ต้องแชร์นะ
ทุกคนต้องแชร์นะต้องแชร์นะ
แชร์นะ
แชร์นะ
ไม่งั้นจะตกเป็นคนที่ตอบได้อันต่อไป
เขียวมิ้นเขียวมิ้น
เฮ้ย
ไม่ใช่ เขียวมิ้นไม่ใช่ใบเตย
เฮ้ย
มีคนบอกใบเตยมันเหมือนกันไหม
เฮ้ย ไม่ใช่
ใกล้แล้วใบเตยใกล้แล้วใบเตยใกล้แล้ว
ใกล้มากแต่ไม่ใช่ เฮ้ย ใกล้แล้ว
บอกกระแตมาฮาแล้วนะไม่ใช่นะ
อะไรอ๋อ
<laughs> มาไม่ใช่ใบเตยไม่ใช่กระแตคืออะไร
ใกล้ถูกแล้ว ใกล้มากใกล้มาก
ต้นมิ้นกัญชาไม่ใช่
ทุกคนมันไม่ไกลเลยมันเป็นสิ่งที่คนเราชอบ
มีถูกแล้วครับมีถูกแล้วครับแต่พิมพ์มาอีกครับมีถูกแล้วครับ
คนไทยชอบใช้ถูกเหรอ
มีต้นมะละกอ
ก่อนที่เราจะอ่านชื่อนะ
มีต้นมิ้น นะครับ มีใบมิ้นนะครับมีใบมะม่วงนะครับ
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
แต่คนแรกที่พิมพ์มานี่
ที่ตอบถูกคือคุณ
นิกสาโรนารังใสใบตอง
นะ ใบตองนะจ๊ะยินดีด้วยนะแคปไว้นะคะแล้วส่งมานะส่งที่อยู่
แคปเดี๋ยวก้อยแจกอันนี้ก้อยแจก
แล้วก็ไซส์นะคะ
ก้อยแจก
ยิน
แจกกันทุกชุดไปเลยมันดิมันแจกทุกชุดไปเลย
ไปดิไปดิไปจัดไปดิ
แจกทุกชุดไปเลย
มีคนเกาหัวอยู่ข้างหลัง
คนไม่ทำเกาหัวแล้วคนของผมเขาไม่ช่วยใจ
การหัว
มา
แป๊บนึงยังไม่หมดนี่คือแค่เสื้อ รองเท้าคุณรู้ไหมนี่ไทยคอลเลคชันนี้มีรองเท้าด้วยเขาไป X กับ flip flop
โชว์หน่อย
ขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะคะ
เอาโชว์รองเท้าผู้หญิงก่อนนะ
รองเท้าผู้หญิงนะคะ
รองเท้าผู้หญิงก่อน
มีทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะ
ครับเดี๋
ราคาน่ารักมากเอามาดู
ยวผมหยิบโชว์นี่ แจกเดี๋ยว
เดี๋ยวน่ารักน่ารัก
แจกรองเท้าด้วยรองเท้า
เดี๋ยว
เก็บไว้เดี๋ยวแจกรองเท้าแจกรองเท้าด้วย
แจก แป๊บนึง อันนี้มี3สีนะของผู้หญิงนะนี่ก็คือมี papaya punch นะคะมี blue turquoise นะคะอีกสีคือ geranium นะคะ
นะครับ
ราคาน่ารักมากนะคะอยู่ที่390 บาทนี่ของผู้หญิง
นะครับของผู้ชายหน่อยนะครับ
ของผู้ชายมาสิ ขอบคุณค่ะ
นี่ของผู้ชาย
3สีเหมือนกันจ้ามีสีอะไรบ้างจ้า
สามสีเหมือนกันนะครับมีสีนี้นะครับ Night Shadow Blue นี่สวยมากนะครับแล้วก็มีสี
ค่ะ จ้า
Golden Brown อัน่นี้นะครับแล้วก็มีสีนี่
Golden Brown คะ
Geranium นะครับ
จ้า
สามสีเหมือนกันนะครับของผู้ชายเนี่ย490 บาทไม่แพงเลย
ใช่
ใส่สบายมากอะนุ่มมากนุ่มมาก
ราคาน่ารักมาก summer นี่อาจจะไปเดินทะเลเดินอะไรก็เดิน
ใส่สบาย
ชิลๆ summer น่ารักมากค่ะ
เดินทะเลก็ได้ไปห้างก็ยังเท่นะสำหรับผมอะ
ใช่ น่ารัก
ไปห้างก็ยังเท่นะนี่
นั่นแหละค่ะราคาน่ารักมากย้ำช่องทางกันอีกรอบขอย้ำช่องทางอีกรอบนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อนะคะช่องทางแรกเว็บไซต์ www.ccoo.com อันที่2 Line @ccoo pop up หรือถ้าสมมติสาขาไหนนะคะสามารถแชทไปบอกที่สาขานั้นได้เลย
วันนี้โปรโมชั่นเป็นยังไงโปรโมชั่นพูดโปรโมชั่นหน่อยโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะคะ ซื้อสินค้า CCC ได้ค่ะซื้อสินค้า
นี่ไม่นะ ไม่ครับ
CCOO นะคะ Collection Plus Pantone ครบ 3,500 บาทได้รับฟรีหมอนรองคอน่ารักน่ารักไปเลย
หมอนละครเนี่ยมูลค่า 1,090 บาทนะครับ
ถูกต้องนี่คือถ้าคุณซื้อนะคะแต่ถ้าซื้อสินค้าครบ
นี่นะครับ
1,500 บาทก็คือส่งฟรีทุกออเดอร์
ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้
ถูกต้อง
นะครับยังไงก็ซื้อเลยซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้ตอนนี้ง่ายดีนะครับ
ซื้อเลยซื้อเลย
www.ccoo นะครับแล้วก็ Line แอดนะครับ @ccoo
ครับผม
popup นะครับที่
จ้า สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
อะไรอะ
เสื้อผ้าที่รัก
CCOO
นี่
ถูกแล้วก็ได้ใส่เสื้อแบบนี้
เรา ได้มาอะไรกันอีก ต้องการยอดกี่บาทเดี๋ยวซื้อกันเองแล้วจ้างผมอีกมา พี่ต้องการยอดเท่าไหร่ ซื้อกันได้หมด จะได้มาอีก
นี่ก็ซื้อแจกซื้อแจกสุดฤทธิ์
Thank you.
นี่
You thank you please <laughs> Thank you so much.
ยังไง
<laughs>
อู้อู้อู้ไปช้อปปิ้งกันนะจ๊ะ CCWO